มีหลายวันเลยนะคะ
อ่ะดูแล้วดูแล้ว
ได้เลยค่ะ
ซับอีกไหมซับอีกไหม
ถึงวันที่หกพฤษภาคมนะคะ
ฝั่งเนี้ย
ยังเลยลูก
พี่ซับหน่อยซับคอหน่อยซับคอ
ดีครับ
นานมากเจ็ดวันเจ็ดวันเอาละค่ะวันนี้หมดหน้าที่ของด้านแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกท่านเดินช้อปปิ้งต่อได้เลยนะคะ
หน่อย พี่โจพี่โจ ซับหน้าซับหน้าหน่อยซับหน้า
แล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วย
คอ คอคอเปียกมากคอเปียกมาก
พอเดี๋ยวเขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เชิญช้างต่อเลยโอเควันนี้ได้กับเด็กคุณลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใคร แก๊งใครอ่ะ ลาแล้วลาแล้วลาแล้ว
ขอโทษนะลูกนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แบมสวยมาก คำหยาบ
เขาพูดพอกันทุกคนจะมาหยาบอะไร
ขอบคุณนะลูกหมีคิดถึงนะ
เออ
เขาวิ่งผมเขาวิ่งผม อ่าโอเคนะ
โอเค
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
วันนี้ไม่ไม่มีผู้จัดการมาลูกๆต้องเป็นผู้จัดการให้
อ่า อ่า
เริ่มนะครับพี่เอมองกลางนะครับ
พี่เอมองกล้องหน่อยคะ
มองกลางครับผม
โอเคค่ะได้
มองกลาง
กล้องมีไฟกล้องมีไฟเราเป็นดาราท่านหนึ่งกล้องมีไฟครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะโอเค
พี่เออยากพูดถึงงาน A fair วันนี้ว่าที่ไปที่มาคือยังไงครับผม
ค่ะ จริงปะจริงๆที่ไปที่มาคือตั้งแต่พี่เอทำอาหารขายอะค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสได้รู้จักหลายๆคนที่ขายของด้วยแล้วก็ได้รู้จักวงการอาหารแล้วก็เราเป็นคนชอบกินเราเป็นคนชอบชิมอะค่ะแล้วก็เจออาหารอร่อยเราก็อยากเอามาให้ทุกคนได้เจอไอเดียก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าน่าจะจัดเป็นงานแฟร์ขึ้นไอเดียค่ะก็เลยเกิดงาน
เออ
A fair ขึ้นมาแล้วคือข้อดีคือหนึ่งเราได้ไปเจอคนที่บางครั้งเป็นชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดไอเดียค่ะที่เขาไม่มีโอกาสได้มาเปิดร้านในกรุงเทพไอเดียเราก็ได้ไปเอาร้านนั้นนะคะมาเปิดให้อยู่ใน
เอแฟร์
A fair ทำให้ผู้ซื้อค่ะที่เป็นคนที่เดินอยู่ในกรุงเทพได้เจอกับร้านค้าที่ไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยทำให้พี่เอก็รู้สึกว่าเรามีประโยชน์ให้กับหลายๆคนแล้วเวลามีงาน A fair ขึ้นมาเราก็มีโอกาสได้ให้น้องๆศิลปินเนี่ยค่ะมามาทำงานเนี่ยค่ะบางคนมีธุรกิจที่เป็นอาหารเขาก็ได้เอามาขายบางคนก็ได้มาร้องเพลงให้เขาได้มีงานให้ช่างหน้าช่างผมได้มีอีเวนต์เนี่ยค่ะเพราะว่าตอนนี้วงการบันเทิงเงียบมากไอ้เนี้ยค่ะก็เลยสร้างอีเวนต์ขึ้นมาเพื่อให้มันแบบว่ามีอะไรให้ทุกคนได้ได้มาสนุกสนานได้ไอ้เนี้ยค่ะนี่คือที่มาที่ไปของของ A fair จริงๆเลยจากความรู้สึกก็คืออยากให้ทุกคนมีงานทำด้วยแล้วก็อยากให้ ผู้ซื้อในกรุงเทพได้เจอกับผู้ขายที่เขาไม่มีโอกาสได้เจออย่างเช่นผู้ขายคนนี้เป็นร้านจากสุราษฎร์เป็นร้านจากนครหรือเป็นร้านจากเชียงใหม่หรือร้านจากภาคอีสานทุกคนเลยได้มาเจอกันในงาน A fair หมดและบางคนนะคะเป็นเหมือนกับว่ารับผลิตรับ โอ อี เอ็ม เนี่ยค่ะก็มาอยู่ในงาน A fair สำหรับใครที่อยากสร้างแบรนด์เองหรืออะไรเองก็สามารถมาติดต่อ โอ อี เอ็ม ที่นี่ได้บางจุดเอเดียค่ะนี่แหละค่ะคือความหวังและก็ความจุดประสงค์ของจัดงาน A fair ขึ้นมาจริงๆค่ะ
มีการคัดเลือกร้านค้ายังไงบ้างอะ
ก็คือร้านอันดับหนึ่งก็คือต้องเป็นร้านที่เรากินแล้วอร่อยจริง ๆ แล้วก็เป็นร้านที่ทุกคนอย่างเช่นข้าวซอยนิมมานแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะไปกินข้าวซอยนิมมานก็ต้องไปถึงนิมมานที่เชียงใหม่ แต่วันนี้ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่แล้ว ก็มาที่นี่อย่างเดียค่ะ อย่างเช่นร้านที่โรลี่พีนเนี่ยเดียค่ะ เป็นร้านที่อยู่ในกระแส ซึ่งคนก็สั่งยากพี่เอก็เอามาที่นี่หมดเลยพี่เอจะหาร้านที่ทุกคนแบบว่าสั่งยากหรือว่าเอออยากกินมาไว้ที่นี่นี่คือขั้นตอนการคัดเลือกอย่างเดียค่ะ
พอพอด้วยเป็น A fair หลายคนกังวลว่าราคาเป็นยังไงบ้างคะพี่เอเขาถึงได้ไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะ ราคามีหลากหลายอย่างเนี้ยค่ะพี่เอขอบพระคุณสำหรับคำถามนะคะ
เออ
คือราคามีหลากหลาย จากราคาอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวกระเทยของพี่แม่นะคะ ก็ขายถ้วยละยี่สิบเก้าบาทสี่สี่ถ้วยร้อยอย่างเนี้ยค่ะ
อ่า
มีราคาที่แบบว่าเออราคาที่เห็นแล้วว้าวเลยกันเอง แล้วก็ของพี่เออะค่ะ พี่เอก็เอามาแบ่งชุดขายอย่างเนี้ยค่ะเพื่อจะให้ทุกคนได้ซื้อในราคาที่ตัวเองแตะต้องได้อย่างเนี้ยค่ะ
อ่า เข้าถึง
ในวันนี้เป็นข้อพิเศษขึ้นมาอย่างเนี้ยค่ะ
พี่เอคิดไงบ้างคะที่แบบว่าคนอยู่ต่างจังหวัดมากินของพี่เอโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเป็น เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าดีใจมาก รู้สึกว่าดีใจมาก เหมือนกับว่า เหมือนกับเห็นถึงความรู้สึกที่เรา เราเหมือนเมื่อก่อนเราเป็น เราเป็น เอฟ ซี ของศิลปินอะแล้วเวลาศิลปินไปที่ไหนอะค่ะ เราก็ตามไป แต่วันนี้อะค่ะ เราทำร้านอาหาร แล้วเวลาเราออกบูธหรือว่าออกเองานแฟร์ที่ไหน ก็มีคนตามมา มันก็ความรู้สึกเดียวกันเลยค่ะ เหมือนปลื้มจิตอย่างเนี้ยค่ะ นะคะ
พี่เอย้อนกลับไปพอเราจะจับเป็น A fair อย่างเงี้ยนักแสดงที่เขามาร่วมสนใจเขามี feedback กลับมายังไงบ้างครับผม
ค่ะ น้องๆนะคะ happy ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คนที่มาวันนี้ก็คือเหมือนเราดูแลกันมา เราดูแลเขาไป เขาดูแลเรากลับ วันนี้เวลาวันของเราเขามาดูแลเรา เราก็จำอย่างเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก เหมือนกับเราไม่เราไม่มีงานที่เจอน้องๆในสังกัด หรือว่าน้องๆที่เป็นเพื่อนกันในวงการนานแล้ว แต่เวลามีงาน A fair มันตื่นเต้นเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย วันนี้ได้เจอมิกทองระยะ ได้เจออแมนด้า ได้เจอตั๊กแตน ได้เจอพี่จีน ได้เจอเด่นคุณ ได้เจอเยอะไปหมดเลยอ่ะ เพราะว่าทุกวันนี้มันไม่มี activity ละครหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรเหมือนเมื่อก่อนที่เราได้เจอตามเมืองทองหรือตามงานต่างๆ เวลามาวันนี้ได้เจอน้องๆนักข่าว พี่ๆนักข่าว ก็รู้สึกมีความสุข บอกพี่บุ้งว่าเชิญมาให้หมดนะ อันไหนที่แจกได้ก็จะแจก อันไหนที่ให้ได้ก็จะให้ อันไหนที่จ่ายตังก็ต้องจ่ายอย่างเนี้ยค่ะนะคะอย่างเนี้ยค่ะจริงๆค่ะ
อย่าง อย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้พี่เอบอกว่ามันผ่านมาครึ่งปีมันยังเงียบกว่าเงียบกว่าปีที่แล้วเหรอครับวงการบันเทิงอ่ะ
สำหรับพี่เออะเงียบมากเลยอะค่ะ พี่เออะไม่รู้จะเจอน้องๆในสังกัดด้วยวิธีไหน เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีละครไม่มีอะไรเลยอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
ก็นอกจากจัดงานแฟร์ให้พี่ๆนักข่าวได้มาเจอ
อืม
ก็เลยบอกน้องๆในสังกัดว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ เดี๋ยวเวลาคุยกับพี่เอเสร็จเดี๋ยวพี่ๆนักข่าวอยากคุยกับพวกน้องนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เจอกันบ่อยอย่างเนี้ยค่ะ ก็ให้เขารออย่างเนี้ยค่ะ
ใน part ของพี่เอก่อนหน้านี้เราเป็นเจ้าแม่ของวงการเราขายงานนะวันนี้มันขายงานยากกว่าเดิมไหมครับในงานวงการบันเทิงอ่ะ
ค่ะ จริงๆสำหรับงานตัวเองอ่ะไม่ยากแต่แต่ไอ้นี้คือพี่เออ่ะมีงานเพราะพี่เอเป็นแม่ค้าคือพี่เอขายของไงพี่เอไม่ได้เล่นละครเนี่ยเดียวแต่สำหรับคนที่เขาทำอาชีพ
อ่า อ่า เล่น
เล่นละคร
นัก
ละคร
อย่างเดียว
แสดงอ่ะ
นักแสดงอย่างเดียวอ่ะมันก็ตอนนี้มันน้อยลงเลยเดียวเราก็ต้องพยายามหาคอนเทนต์อื่น เพื่อให้มันมีแบบว่าให้เราได้เจอกันให้เราได้ได้มีวิธีการแบบว่ามี การเงินเกิดขึ้นนะคะพูดตรงๆให้มีให้มีให้มีธุรกิจเกิดขึ้นคือสตาร์ทอัพอะไรค่ะพูดง่ายๆคือเราสตาร์ทอัพในการปั้นเด็กมาแล้วตอนนี้เราก็ต้องคิดเยอะขึ้นว่าเราสตาร์ทอัพอะไรที่ทำให้ให้ทุกคนอยู่ได้แล้วก็มีความสุขแล้วเห็นหน้าเห็นตากันกันไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยพี่เอรู้สึกว่าตอนยุคที่ทีวีถ่ายวิดีโออ่ะมันสนุกกว่านี้อีกอะค่ะแต่ทำไมเวลามาเป็นตอนนี้อะทำไมมันซบเซาลงเมื่อก่อนตอนวิดีโอที่เราดูภาพไม่ต้องชัดแต่ทำไมธุรกิจมันดูแบบว่า
ขับเคลื่อนไปได
ขับเคลื่อนไป้ได้แต่ตอนนี้มันทำไมถึงถึงมันไม่เหมือนเดิมก็เลยต้องหาช่องทางอื่นด้วยอย่างนี้ค่ะอย่าพูดไปน้ำตาไหล
โอ้
เรียกเรียกว่าก็คือหมายถึงว่าน้องๆบางคนก็คือมีเข้ามาปรึกษาพี่เอเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้
คือเขาอะไม่ต้องปรึกษาหรอกพี่เอมองตาพี่เอก็ก็ดูกันอยู่อะค่ะมองตาก็รู้ใจอะว่าเราต้องทำอะไรอยู่ตอนนี้ไอ้เนี้ยแล้วเราต้องทำอะไรบ้างให้กับคนที่เขารักเราและเรารักเขาไอ้เนี้ยค่ะแค่นี้เลย
ก็รู้ว่าสภาพ แป๊บนึงใครมัน
นะคะ
เรียกเรียกว่าวิธีนี้ก็คือเป็นแบบวิธีหนีตายของของยุค
อยู่พะโล้อยู่เลยค่ะ รีบจัง
คือพี่เออะ
การยุคนี้ไหมคะ
พี่เออะใช้คำว่าพี่เอชอบสตาร์ทอัพมากกว่าแล้วการสตาร์ทอัพ A fair ขึ้นมามันก็ทำให้หลายๆคนที่อยู่ในในการดูแลของเราอ่ะมีงานขึ้นมีอะไรขึ้นอย่างเนี้ยค่ะ
อืม พี่เอคิดว่าจากพะโล้วันนั้นหม้อเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราจะมาเป็นแบบว่าผู้นำทางด้านนี้เลยไหมครับ
จริงๆเปลี่ยนในวงการอาหารดีกว่าคือเราอ่ะก็ก็ก็อยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วแต่พะโล้หม้อนั้นนะคะมันทำให้วงการอาหารนะคะทั้งไลน์แมนหรือทุกๆคนนะคะมองพี่เอมากขึ้นเนี่ยได้ยินเสียงพี่เอดังขึ้นจากเมื่อก่อนพี่เอพูดอาหารน่ะคนอาจจะฟังแค่ครึ่งเสียงแต่ถ้าพูดดาราคนอาจจะฟังร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้เหมือนเวลาพูดเรื่องอาหารคนก็
อ่า
ฟังมากขึ้นอย่างเนี้ยค่ะแล้วพี่เอก็ได้ช่วยเหลือชุมชนมากขึ้นอย่างเช่นเอามายมชิดมาขายอย่างเนี้ยค่ะโปรเจกต์มายมชิดเราขายได้เป็นเจ็ดหลักเลยอะค่ะซึ่งเป็นมหาศาลมากสำหรับการขายมายมชิดเอ๋เนี้ยค่ะซึ่งการที่ขายได้เยอะก็เพราะว่าเราเอาชาวบ้านนะคะมา X กันกับโรลี่พินแล้วทำให้คนที่มีกำลังซื้อที่อยู่ในกรุงเทพอะค่ะซื้อ product ตัวนี้อย่างเช่นช็อกโกเจมก็เลยตอนนี้ก็เลยช่วยเหลือชุมชนอีกก็เลยออกเป็นมะม่วงช็อกโกเจมขึ้นมาอีกไอ้เนี้ยค่ะเพราะว่ามันได้ช่วยเหลือชุมชนชาวบ้านที่เป็นชาวสวนด้วยแล้วเพิ่มมูลค่าด้วยซึ่งพี่เอว่าปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นคือเกษตรกรก็มาทำแบบนี้ไม่เป็นแล้วคนที่ทำแบบนี้เป็นก็ปลูกพืชไม่เป็นเราก็เป็นตัวกลางให้สองคนนี้มาเจอกันได้ทุกคนก็มาเจอกันในงาน A fair ได้ไอ้เนี้ยค่ะ
อย่างนี้เรียกพี่เอว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการอาหาร
เอออย่าเลยค่ะคนสวยเยอะวงการนี้ไอ้เนี้ยขอว่าเป็น
เราก็สวยอยู่
พี่เอก็สวยอยู่นะ
ค่ะก็ก็ก็ให้ให้เรียกพี่เอว่าเป็นคนสวยคนหนึ่งในวงการอาหารก็ได้ค่ะทุกคนจะได้เป็นเจ้าหญิงหลายๆคนเนี่ยเนี้ยค่ะอะไรเนี้ย
พี่เอครับเห็นพี่เอเคยสัมภาษณ์ว่าวันวันหนึ่งตอนที่พะโล้พีพีเราขายได้วันละสองล้านห้า
ค่ะตอนนั้นนะคะแต่คือเออขายได้เยอะจริงแต่ก็เหลือไม่เยอะเพราะว่าพี่เอต้นทุนสูงเพราะพี่เอใส่หมูก็หมูแบบว่าแบบดีมากแพงมากไข่ก็ใหญ่มากแล้วก็เครื่องเทศเต็มมากไอเดียถึงขายดียังไงอะค่ะ
ดีอ่ะ
ไม่ไม่เหลือเยอะหรอกค่ะถามแม่ค้าดูได้เวเวลาการทำกับข้าวโดยการชิมอ่ะไม่ได้ตวงอะค่ะมันจะไม่ค่อยเหลืออะไรเพราะว่าความความอร่อยมันอยู่ที่ลิ้นปากเราไอ้เดียค่ะเราใส่จนอร่อยอะค่ะใส่ไปเรื่อยๆไอ้เดียค่ะ
อ่ะ จริงๆพี่เอดราม่าพี่เองงกับดราม่าที่เกิดขึ้นไหมเพราะเขาเห็นป้ายราคาว่าราคามันสูงมันจะเหมาะกับเศรษฐกิจประเทศไทยแต่ว่าก็มีคนมาย้อนแย้งว่ามันก็ใครสะดวกก็สะดวกตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่เอว่ามันสมราคามากกว่าค่ะเหมือนของพี่เออะค่ะพะโล้พี่เออะคือพี่เอคำนวณแล้วอะค่ะพี่เอเหลือไม่เยอะเลยเหลือไม่ได้แบบว่าคุ้มกับการทำเท่าไหร่เลยแต่แต่แบบว่าคนกินอะค่ะรู้สึกกินแล้วกินอีกทุกวันนี้พะโล้ก็เลยเป็นจุดสตาร์ทอัพของครัวบ้านเอไอเดียค่ะพี่เอก็เลยเอาพะโล้เป็นจุดนำทางไอเดีย
อ่ะ
ก็เหมือนที่เราปั้นนักแสดงคนหนึ่งเออวันหนึ่งมีซุปตาแล้วต่อไปเราปั้นตัวอื่นมันก็เหมือนกับให้คู่กับซุปตามันก็ไม่ยากไอเดียค่ะนะคะ
แสดงว่าด้วยราคาสี่ร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อยหกร้อยเนี่ยมันก็มีคนซื้อทุกครั้งที่ทำมา
ถ้าคนคนเขาพิจารณานะครับพี่ตีขาเขาจะดูว่าความเหมาะสมเป็นยังไงอย่างเนี้ยค่ะเห็นไหมคะทุกอย่างมันเหมาะสมแบบว่าคุณภาพกับราคาและปริมาณมันเหมาะสมทุกคนก็เลยอุดหนุนกันจนถึงทุกวันนี้อย่างเนี้ยค่ะพี่ตีขา
เห็นบอกว่าเราจะทำเป็นอาณาจักร
ไปทุกที่อะค่ะไปทุกที่เลยเพื่อที่จะได้ตามหาคนแต่ละจุดแต่ละแหล่งเขาจะได้เอาสินค้าที่เป็นสินค้าท้องถิ่นท้องที่มาอยู่ใน A fair ด้วยแล้วทุกคนก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้อย่างมีความสุขแล้วก็มี entertain ด้วยมีศิลปินด้วยเดี๋ยวพี่เอลน้องก้านตองมาวันที่หกมาแรปคู่กับพี่เอ เพราะว่าทุกคนเรียกร้องมากเสียงแรปพี่เออะทุกคนบอกว่า
อ่าอ่า เราเรียกร้องหรือคนอื่นเรียกร้องพี่เอ
เราเรียกร้อง คือเนี่ย
อย่างล่าสุดเนี้ยคอนเทนต์พี่เออะไรอย่างเงี้ยในแอปพลิเคชันครีเอทีฟมากๆกินอะไรก็กรอบไปหมดเลยค่ะพี่เอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือแบบพี่เอเบื่อเสียงฉับๆแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่เอก็เลยเอาเสียงเอฟเฟกต์กรอบๆมาใส่บ้างเพราะเวลากินฉับๆแล้วเดี๋ยวคนบอกว่าไม่สุภาพแต่เวลากินกรอบแล้วคนบอกว่าเอ้ยทำไมมันกรอบเหมือนเคี้ยวกระเบื้องเลยเคี้ยวมะยงชิดแต่จริงๆมันเป็นลูกเล่นให้ทุกคนยิ้มไปด้วยนะคะเวลาดูคอนเทนต์พี่เออย่าคิดมากนะคะให้หัวเราะไปอย่างเดียวแล้วคิดว่าคนเล่นคอนเทนต์บ้าๆบอๆพอค่ะไม่ต้องครีซีเรียสเอเดียค่ะนะคะแล้วเราสนุกไปด้วยกันบางคนก็คอมเมนต์มาแรงๆพี่เอก็พยายามอ่านแล้วก็นั่งทำใจ
อ่า อร่อย มีร้องไห้ไหมคะพี่เอ
เออ เออถ้าไม่ด่าพ่อล้อแม่ก็จะไม่ค่อยร้องไห้อย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็เซลกันแบบเพราะรักอะค่ะเขาก็เม้นหนึ่งเม้นสองอะไรอย่างเนี้ยค่ะก็น่ารักดีเหมือนอย่างเช่นพี่
ค่ะ
lip sync เพลงไม่ใช่ lip sync สิพี่แรปเพลงน้องก้านตองเขาบอกว่าถึงขั้นแบบว่าเออฟังเสร็จต้องเออเหมือนยกมือสาธุบางคนนึกว่าเป็นเสียงสวดแต่จริงๆเป็นเสียงที่พี่เอตั้งใจอะค่ะคือพี่เอก็ไม่รู้ว่าการแรปอะมันต้องมีสูงต่ำพี่เอนึกว่าเป็นเหมือนการท่องอาขยาน
ร้องสดเลยแรปเลย ตั้งใจมาก
อ่า
ก็คือได้เลยอย่างเดียวค่ะนั่นแหละก็เลยเลยเลยให้ดูแล้วยิ้มยิ้มไปนะคะนะคะ
อ่า แล้วแล้วที่เขาด่าแรงๆปล่อยผ่านเหรอครับพี่เอ
เออพี่เออ่ะเหมือนที่ด่าแรงๆพี่เออ่ะไม่เห็นว่าแรงเลยเพราะพี่เอคอมโพรไมซ์
พ่อแม่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เหมือนกับปล่อยผ่านเนี่ยค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะให้เขามีอะไรได้เล่นได้คุยอย่างเนี้ยก็ถือว่าสนุกอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
อ่า อ่ะพี่เออีกเรื่องละครนี่เห็นว่าขึ้นปีหลังจะมาจับซีรีส์วายเขาน้องเราเข้าที่เข้าทางกันหมดแล้ว
ค่ะ อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกโปรเจกต์หน้านะคะพี่ตีขาอันนี้คุยเรื่อง A fair ก่อนเดี๋ยวพี่บุ้งเดี๋ยวพี่บุ้งได้เงินครั้งเดียวค่ะพี่เอค่ะ
พี่บงฟังค่ะ เหมือนเล่นอยากเหมือนเล่นไอโอน
เออเดี๋ยวนางจะได้เงินครั้งเดียว
เอาฟังดิ
อ๋อ
เดี๋ยวนางได้อีกครั้ง
ครั้งหน้า
อ๋อเดี๋ยวเป็น
ตอนโปรเจ
พี่บง
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเชิญงานหน้าเนาะ
กต์หน้า นี่เห็นไหมเวลาพี่เอมีโปรเจกต์พี่เอก็ได้จ้างพี่บุ้งทำพี
อ่า
อาร์ แล้วได้น้องๆนักข่าวได้ตังค์ด้วยไอ้เนี้ยค่ะเออเนี้ยค่ะ
อ่ะได้ยินว่าโปรเจกต์หน้าไม่ใช่ครั้งนี้ พี่เออ้าวพี่เอเอาป่ะ
โอเค
พี่เอ
ฝากอาณาจักรเรามีงานมีถึงวันไหนอะไรยังไงบ้าง
นะคะพี่เอกราบฝาก A fair ของพี่เอด้วยนะคะช่วยเหลือทุกคนนะคะดูแลทั้งศิลปินดูแลทั้งร้านค้านะคะแล้วเดินในงานนี้สนุกมากเลยนะคะเดินไปด้วยกินไปด้วยอร่อยไปด้วยแล้วดีไม่ดีนะคะมีใครหน้าตาดีมาเดินเข้าตาแมวมองนะคะโมเดลลิ่งมากันเต็มไปหมดเลยค่ะแล้ว
อ่า
แอ
ก็มีการประกวดด้วยพรุ่งนี้ประกวดหนูน้อย A fair วันหนึ่งหนูน้อย
ค่ะ
A fair อาจจะไปอยู่บนเวทีว่าขอบคุณงาน A fair นะคะที่ทำให้หนูเข้าวงการจากวันนั้นจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นเลยค่ะอะไรประมาณนี้นะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
พี่เอค่ะ ประเดิมร้องเพลง
แรปแรปให้ฟังหน่อยได้ไหมคะพี่เอค่ะ
วันที่หกให้ฟังหน่อยเดี๋ยวเผื่อบางคนไม่ได้มา
ตายแล้ว แม่จำแม่จำเนื้อไม่ได้ลูกบอกเนื้อสิเดี๋ยวแม่จะร้องให้ฟังไอ้เนี้ยค่ะ
ความเรียนวันนี้ได้ไหมคะเอศุภชัยเอเอศุภชัย
อ่าอ่า อะไรอย่างนั้นแหละค่ะอะไรอย่างนั้นแหละค่ะ A fair A fair อะไรอย่างนั้นแหละค่ะรอยรอยต่างหู้หลังขนาดอะไรอะไรอย่างนั้นนะคะอะไรอย่างนั้นนะคะ
พี่เอพี่เอครับแล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง
โอเคมงกุฎหลุดเลยอ่ะเห็นไหมมงกุฎ
อดอด
พี่เอก็ว่าอะไรอย่างนั้นละค่ะ
ยัง
อย่าสิแม่
อดฟังเอเอการตองเลย
เออลูกมาวันที่หกสิ
นะมาวันที่หกเหรอ
แม่หันหน้าไปก่อน ลองจมูก
ช่างหน้า
เป็นคนที่นักข่าวทุกคนดูแลดีสุดแล้ว
เนี่ยเห็นไหมถ้าเข้ามาหมดจะไม่มีที่
อ่ะโอเคผมให้
ค่ะแม่
เล็บผมผมก็ดาผมหน่อยก็ดาหวีผม อ่ะโอเค
ค่ะ
ใช้แอปไปพี่เอได้นะคะ
อ๋อ
CapCut อะค่ะบีบหน้าพี่เอได้เลย
ขอภาพนิ่งก่อนนะคะพี่เอภาพนิ่งก่อนนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มีแอปในตัว
ผมมาจากผมไม่ผมเพี่แป๊บนึงผมชี้ผมชี้ตรงนี้
เลิศคุณแม่
ผมชี้
ชี้ฟูแม่
ผมโฟผมโฟ
ได้เลยลูกค่ะขอบคุณพี่ตี
พี่เอมองกล้องนี้หน่อยนะหนึ่ง
เดี๋ยวแพนทีนเข้าแพนทีนเข้า
โอเคค่ะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
เออผมชี้เมื่อกี้
ค่ะ
เอ๊ะตรงกลางค่ะตรงกลางค่ะ
เดี๋ยวพี่เอจะหมุนจากซ้ายให้นะ
มา
อ่าโอเค
เอ้ย
อีมาจากไม่ได้ซ้ายเลย
เอ๊บอกเขา
แล้วจากซ้ายเกิน
มาจากไม่ใช่ซ้ายมาจากข้าง
พี่เอจำเนื้อไม่ได้เลยเหรอกุหลาบอ่ะ
ไปก่อนแม่ไปก่อนนู้นก่อน
ลูกพูดมาสิไหม
อ่ะมาจ้างพูดเนื้อพี่เอเลย